ในหวังอี้เนี่ยเดินทางมาเมืองไทยเพราะต้องมาพบปะกับนายกรัฐมนตรีเมืองไทยใช่ไหมคะเจค ซัลลิแวนมาเมืองไทยเพื่อพบปะกับหวังอี้เหรอคะอันนี้เดี๋ยวจะคุยกันในเรื่องนี้แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือการพบปะของท่านทั้งสองนั้นเนี่ยประเด็นแรกมันมีความสำคัญอย่างไรต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนประเด็นที่สองก็คือว่าทำไมเมืองไทยคะอาจารย์ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่สนใจการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะตอนนี้เราก็ดูเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะว่าการเลือกตั้ง ครั้งนี้ที่ในอเมริกาเนี่ยจะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนทีนี้กลับมาที่พรรครีพับลิกันเนี่ยน่าสนใจที่ว่า
ที่จะเกิดขึ้น ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาของท่านทรัมป์เนี่ยใช่ไหมฮะว่าทำไม พรรคนี้เนี่ยยังไปเลือกคนซึ่งถูกดำเนินคดีอาญา
ซึ่งอันนี้ประหลาดใจมากกับสังคมอเมริกันที่แม้แต่นักการเมืองเนี่ยซึ่งทรัมป์ก็เคยชี้หน้าด่าหลายคนเนี่ยก็มาสนับสนุนทรัมป์อย่างเต็มที่ออกหน้าออกตาไม่อายเลยนะอาจารย์เนาะหรือนักการเมืองก็ไม่มีการอาย
ใช่ จะ เพราะ <laughs> ผมก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ